8 ปีแห่งการ MOVE ไปสู่ความสำเร็จของไบร์ทวชิรวิชญ์ตั้งแต่ปี 2020 ต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้ในปี 2021 ต้องบอกเลยว่าเป็นปีทองแห่งการแจ้งเกิดของนักแสดงวัยรุ่นสุดฮอตไบร์ทวชิรวิชญ์ชีวอารี จากการประสบความสำเร็จของเพราะเราคู่กัน Together the Series ซีรีส์วายจากค่าย GMMTV ทำให้ชื่อของไบรท์วชิรวิชญ์ที่รับบทสารวัตรพระเอกของเรื่อง กลายเป็นชื่อที่ถูกค้นหามากที่สุด และกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่เปลี่ยนชีวิตของเขาให้ขึ้นสู่จุดพีคที่สุดในชีวิตครับ ไบร์ทในวัย 23 ปี ถือเป็นนักแสดงวัยรุ่นที่ประสบความสำเร็จเร็วมากๆ หากวัดจากอายุของเขา แต่หากเทียบอายุการทำงานไบร์ทโลดแล่นในวงการบันเทิงมาตั้งแต่อายุ 15 ผ่านการทำงานมาแล้ว ทั้งพิธีกร ถ่ายแบบ และนักแสดง รับบทพระเอกบ้าง บทบาทสมทบบ้าง พูดเพียงไม่กี่คำ ออกมาไม่กี่ฉาก ซึ่งเพียงพอให้คนจดจำเขาได้ แต่ทำให้กว่าจะมีวันนี้เขาใช้เวลา 8 ปีด้วยกันการค่อยๆ แทรกซึมตนเองอยู่ในวงการบันเทิงทำให้ก่อนจะเป็นไบร์ทวชิรวิชญ์ที่หลายคนรู้จักไบร์ทได้ฝึกฝนตนเองผ่านแบบฝึกหัดทุกรูปแบบ เมื่อถึงวันที่สอบจริง เพื่อขึ้นสู่การเป็นตัวจริง เขาสามารถตกคนดูได้อยู่หมัด ผ่านการแสดงและตัวตนของเขา ซึ่งก่อนที่คนดูจะได้รู้จักกับเขาในบทสารวัตรเขาก็ทำให้ทุกคนสามารถเชื่อมั่นในการแสดงของเขามาแล้วในซีรีส์ My Ambulance รักฉุดใจในฉุกเฉิน ที่แม้จะมีปรากฏการณ์เพียงไม่กี่ฉาก แต่ก็ทำให้คนดูเชื่อว่าเขาคือหมอเป้งวัยเด็กที่ไม่ต่างจากหมอเป้งวัยผู้ใหญ่ ที่รับบทโดยซันนี่สุวรรณเมธานนท์เมื่ออยู่ในบทบาทของสารวัตรที่เขาได้รับบทนำด้วยตัวบทบาทที่ไม่ต่างจากตัวของเขาไบร์ทจึงมีความเป็นธรรมชาติจากตัวเขาเข้าไปในตัวละครนี้ สารวัตรที่พูดน้อย แต่การแสดงออกถึงความจริงใจ ความรักผ่านแววตาและการกระทำมีมุมยียวน มุมติส แถมยังเป็นหนุ่มนักดนตรีไบร์ทในบทนี้จึงส่งเสน่ห์ออกมาได้ไบร์ทสมชื่อของเขารวมไปถึงเคมีของระหว่างวินเมธาวิน โอภาสเอี่ยมขจร ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แฟนๆ ตกอยู่ในห้วงอารมณ์แห่งความฟิน จนไม่อยากถอนตัวจากพวกเขาได้ ซึ่งทำให้ไบร์ทวินเป็นคู่จิ้น top 3 สายวายในปี 2020 ไปเลยทีเดียวครับซึ่งการที่ไบรท์และวินทำหน้าที่เป็นสารวัตรและไทยได้สมบทบาททำให้ซีรีส์เรื่องนี้ถูกสร้างภาคต่อในชื่อเพราะเรายังคู่กัน Still Together รวมถึงถูกนำสร้างเป็นภาพยนตร์อีกด้วยครับกว่าหลายสิบปีผลงานที่ผ่านมาของไบร์ททุกผลงานล้วนมีคุณค่าที่ทำให้เขาได้ก้าวเข้ามาอยู่จุดนี้ แต่สามารถพูดได้ว่าบทสารวัตรคือบทบาทที่ดึงเสน่ห์ของเขาออกมาได้มากที่สุดทำให้เขาได้เผยอีกความสามารถของเขาอย่างการเป็นนักร้องนักดนตรีออกมาครับไบรท์สามารถเล่นได้ทั้งกีตาร์เบสกลอง ในส่วนการร้องเพลงเขาถือว่าอยู่ในระดับมาตรฐานที่สามารถก้าวขึ้นไปเป็นศิลปินได้ แต่จากเพลงประกอบซีรีส์ตอนนี้เขาก็มีเพลงของตนเองแล้ว กับเพลง Move ไปไหน ด้วยชื่อเสียงที่มากขึ้นในข้ามคืน แฟนๆจำนวนมากที่มอบความรักให้พวกเขาทำให้ชื่อเสียงของไบร์ทวินถูกพูดถึงในทุกแพลตฟอร์ม ทุกย่างก้าวของพวกเขาถูกพูดถึงผ่านแฮชแท็กในโซเชียลมีเดียขึ้นกระแสเทรนด์ฮิตของโลกแบบรายวัน โฆษณาสินค้าที่มีกลุ่มเป้าหมายเป็นวัยรุ่นมากกว่า 10 ตัว เลือกพวกเขาในการขายภาพลักษณ์และกระตุ้นยอดขาย รวมถึงการออกงานอีเวนต์ต่างๆ แค่เพียงมีไบรท์วินไปปรากฏตัว ก็สามารถสร้างปรากฏการณ์ห้างแตก หรือเมื่อพวกเขาไลฟ์สดผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆ ก็เรียกยอดวิวสูงหลักหมื่นถึงแสนคนในปี 2020 แค่ไบรท์วินสามารถสร้างรายได้เข้าบริษัทได้หลายสิบล้านบาท ในประเทศที่ว่าฮอตแล้ว ความดังของไบรท์วินยังกินรวบข้ามไปถึงฝั่งประเทศในโซนเอเชีย ไม่ว่าจะเป็นจีน ญี่ปุ่น เกาหลี เวียดนาม อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ ลาว และอีกหลายประเทศครับ นอกจากความสามารถที่ทำให้ไบรท์มาถึงจุดนี้ได้ อีกแรงหนึ่งที่ผลักให้เขามาถึงทุกวันนี้ได้ ก็คือพลังความรักจากแฟนคลับของเขา ที่ทำให้เขาสามารถมีกำลังใจ และสร้างโอกาสมากมายให้เกิดขึ้นกับเขา และความรักจำนวนมหาศาลนี้ยังถูกส่งออกในรูปแบบการทำความดี การช่วยเหลือสังคมอีกด้วยครับไบรท์วชิรวิชญ์ในวันนี้ไม่ใช่แค่นักแสดงวัยรุ่นคนหนึ่งอีกต่อไปแล้ว การเดินทางมาถึงจุดนี้ของเขาถือว่าเป็นก้าวสำคัญ ที่จะพาเขาเข้าไปสู่เป็นนักแสดงระดับประเทศ และผลงานต่อไปนี้ของเขาอย่างเรื่อง F4 เวอร์ชันไทย ก็จะเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ในการเป็นนักแสดงระดับเอเชียของไบร์ทวชิรวิชญ์ครับ